สวัสดีค่ะ ปลาค่ะ วันนี้ปลาอยากจะมาเป็นคำพยานถึง ความแสนดีของพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้ารักษาพ่อนะคะ จากอยู่ ไอ ซี ยู นะคะ ให้กลับมาเป็นปกตินะคะ เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปาก็เข้าโรงพยาบาลพร้อมกับพ่อนะคะ แต่ว่าคนละโรงพยาบาล แล้วของปาเนี่ยก็คือถึงขั้นอาการที่หมอให้แอดมิด แต่ว่าเราก็ประกาศในความเชื่อของเราว่าเราไม่แอดมิด เราเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาเรา เขาก็ให้ปาเอาหนังสือมาเซ็นนะคะ ว่าเรายินยอมที่จะไม่รักษาเอง ถ้าเกิดอะไรขึ้นทางโรงพยาบาลไม่รับผิดชอบ เราก็ประกาศพระสัญญาเลย เราก็ปฏิเสธการรักษา ในวันที่ปาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นวันเดียวกับที่พ่อเข้าโรงพยาบาล แต่คนละโรงพยาบาลนะคะ พอพ่อเข้าโรงพยาบาลไปเนี่ยแกหมดสตินะคะ แล้วก็ หมอก็ใส่เครื่องช่วยหายใจให้อาหารทางสายยาง พ่ออาการไม่ค่อยดีเลยนะคะ จนพ่อได้ย้ายอยู่ ไอ ซี ยู นะคะ เรามีปา มีเกต มีพีท แล้วก็มีโฟกัส สี่คนนะคะ เราก็ไปเยี่ยมพ่อที่ ไอ ซี ยู เขาจะไม่ให้ใครเยี่ยมเยอะเพราะกลัวว่าเราจะเชื้อโรคไปให้เขา แต่ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่เราได้เข้าไปแล้วก็เราได้ไปประกาศตรงพระสัญญาของพระเจ้าว่าเราอ้างสิทธิอำนาจของการเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เราขอใช้สิทธิอำนาจในการรักษาพ่อนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าจากพ่อที่ไม่ได้สติเลย พูดไม่ได้ ทั้งสาย ช่วยเครื่องช่วยหายใจ แล้วก็สายให้ให้อาหารทางสายยาง โฟกัสอ่ะก็คุยกับตาค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตาได้ยินที่สิ่งที่เราคุยสิ่งที่เราอธิษฐานให้บีบมือนะคะ ตาก็บีบมือ เมื่อออกมาปุ๊บจากความหวังที่เราเราคิดว่าพ่อแบบไม่ไหวแล้วเนี่ยค่ะ เอ่อเราจะออกมาปุ๊บโฟกัสก็บอกว่าเออแม่เมื่อกี้เนี่ยตาบีบมือหนูนะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ารักษานะคะ แล้วหลังจากนั้นแล้วเราก็ประกาศความเชื่อคือไม่ว่าหมอจะพูดอะไร ไม่ว่าใครจะพูดอะไร เราทั้งสี่คนก็ประกาศความเชื่อว่าพ่อจะกลับมาหายดีแล้วพ่อจะกลับบ้านโดยเร็ววัน ขอบคุณพระเจ้าที่หลังจากที่ไปเยี่ยมที่ ไอ ซี ยู นะคะสองวันค่ะเขาก็ย้ายพ่อลงมากึ่งวิกฤตรอดูอาการนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ได้ไปเยี่ยมพ่อนะคะ แล้วก็วางมือแล้วก็บอกพ่อว่าพ่อพระเยซูรักษาพ่อนะพ่อก็พยักหน้านะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่หลังจากที่ไปเยี่ยมวันรุ่งขึ้นเขาก็ย้ายนะคะ ย้ายพ่อลงมาข้างล่างนะคะ เป็นผู้ป่วยปกติแล้วพ่ออยู่ผู้ป่วยปกติได้สองวันแล้วกลับบ้านนะคะ ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยที่พระเจ้ารักษาพ่อจากที่ ไอ ซี ยู แล้วก็แบบไม่ดูแล้วไม่น่าที่จะกลับมาฟื้นได้เร็วนะคะ หมอยังงงเลยค่ะว่าทำไมพ่อแข็งแรงมากแล้วก็ได้กลับบ้านค่ะ และปัจจุบันนี้สายที่ให้อาหารทางสายยางค่ะถอดออกแล้วนะคะ แล้วก็เคี้ยวอาหารกินข้าวได้เป็นปกติเลยนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้านะคะ